การได้พบกันครั้งแรกคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ When We First Met 2018 หรือชื่อไทยว่า เมื่อเราพบกันครั้งแรก จะพาคุณไปสัมผัสการผจญภัยของโนอาที่ได้พบกับเอเวอรี่ในงานปาร์ตี้หนึ่งคืน และเขาก็ตกหลุมรักเธอทันที แต่ปัญหาคือเอเวอรี่มองเขาแค่เพื่อน เมื่อทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง โนอาจึงได้รับโอกาสที่จะย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตและทำให้เอเวอรี่ตกหลุมรักเขา แต่การย้อนเวลากลับไปซ้ำๆจะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่า ความรักนั้นไม่สามารถบังคับได้ เตรียมตัวให้พร้อมกับการสปอยหนังที่เต็มไปด้วยความตลก โรแมนติก และการหาความรักในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Movie Vibes by โยโยไว้เพื่อไม่พลาด การสปอยหนังดีๆ ทุกเรื่องครับ เปิดเรื่องการพบกันครั้งแรกและความรักที่ไม่สมหวัง เรื่องราวเริ่มต้นในคืนหนึ่งที่โนอา อดัม ดีวายชายหนุ่ม ที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาและไม่โดดเด่น ได้พบกับเอเวอรี่ อเล็กซานดรา ดาดาริโอ ในงานปาร์ตี้ของเพื่อน ในช่วงแรกที่ได้พูดคุยกันนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น ทั้งคู่สนุกสนานไปกับบทสนทนา และเริ่มสร้างความสัมพันธ์อย่างเป็นธรรมชาติ โนอาเริ่มรู้สึกถึงความรักที่เกิดขึ้นในใจเขาทันที และคิดว่าเอเวอรี่เป็นคนที่ใช่ แต่ความจริงแล้วเอเวอรี่มองเขาแค่เพื่อน และในไม่ช้าเธอก็เริ่มคบกับเบนผู้ชายที่เธอรักจริง ๆ โนอารู้สึกเจ็บปวดและผิดหวังอย่างมาก ที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเอเวอรี่ได้ แม้ว่าจะทำดีที่สุดแล้ว การย้อนเวลา ความหวังและการทำซ้ำ เมื่อโนอากลับมาคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ในคืนที่เขาพบเอเวอรี่ครั้งแรก เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาทำอะไรผิดไปบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นเช่นที่หวังไว้ และในที่สุดโนอาได้รับโอกาสพิเศษจากเครื่องย้อนเวลาที่ทำให้เขาสามารถย้อนกลับไปในอดีต และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดได้ แต่การย้อนเวลาแต่ละครั้งกลับทำให้เขาเจอผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด เช่น เมื่อเขาพยายามทำให้เอเวอรี่ตกหลุมรักเขา โดยการใช้มุกตลก หรือการคุยในเรื่องที่เธอสนใจมากขึ้น กลับพบว่าเอเวอรี่ไม่ได้มีความรู้สึกในตัวเขาเพิ่มขึ้นเลย ยิ่งไปกว่านั้น ความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง การย้อนเวลากลับไปซ้ำๆและเรียนรู้จากความผิดพลาด ในการย้อนเวลาแต่ละครั้งโนอาพบว่าทุกครั้งที่เขาพยายามทำให้เอเวอรี่ชอบเขา โดยการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ในอดีต ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวัง และยิ่งทำให้เขาตระหนักว่า เขากำลังพยายามควบคุมความรัก ซึ่งไม่สามารถทำได้ การเรียนรู้ว่าความรักไม่สามารถบังคับได้ เมื่อโนอาเริ่มตระหนักว่าการแก้ไขอดีตไม่ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เขาก็เริ่มเข้าใจว่าความรักนั้นไม่สามารถบังคับได้ เขาหยุดพยายามควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ และเริ่มยอมรับว่าเอเวอรี่เป็นคนที่ต้องการเลือกเส้นทางของตัวเอง การตัดสินใจที่สำคัญ การปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ในตอนที่โนอายอมรับตัวเอง และไม่พยายามบังคับให้เอเวอรี่รักเขาอีกต่อไป เขาก็พบว่าเอเวอรี่เริ่มเปิดใจและรู้สึกดีๆ กับเขาเช่นกัน แม้ว่าเธอจะไม่เริ่มต้นจากการมองเขาในฐานะคนรัก แต่เธอเริ่มเห็นเขาในแง่ที่แตกต่างออกไป ซึ่งทำให้ทั้งสองคนเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ บทเรียนสำคัญจากการย้อนเวลา ในที่สุดโนอาเธอได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางและการยอมรับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความรัก การให้เวลาและโอกาสกับคนอื่นในการเลือกที่จะรักเรา โดยไม่ต้องบังคับ เป็นสิ่งที่ทำให้ความรักนั้นยั่งยืนและมีความหมายมากขึ้น และในที่สุดโนอาก็ได้เรียนรู้ว่าการรักตัวเอง และให้เวลาในความรักเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ทุกๆ ความผิดพลาดในชีวิตที่เราได้เรียนรู้ คือสิ่งที่ทำให้เราพร้อมที่จะรักและเปิดใจให้กับคนอื่น หวังว่าคุณจะชอบการสปอยหนัง When We First Met 2018 หรือเมื่อเราพบกันครั้งแรกนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Movie Vibes by โยโย๊ะ ไว้ เพื่อไม่พลาดการสปอยหนังดีๆ และเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมาย